สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งคนพยศพี่น้อง คนพยศได้แผล บ่ทันจะล้างอยู่พี่น้อง ฮ้องกากๆอยู่ <laughs> เอ้ย เอาหนูจัดการนี่เอา
บัวบัวบัว
อันนี้เนาะค่ะสิใส่น้ำเกลือล้างค่ะ
บัว
เอา เอาแอลกอฮอล์ เอาทิงเจอล้างบ่ได้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ดิ้นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ฮ้องอยู่ อันนี้จะเอาน้ำเกลือล้างเนาะค่ะ อันนี้ขี้ดื้อพี่น้อง ขี้ดื้อพากันขี่จักรยานพู้น ขี่จักรยานกับอ้ายเหม่อเนาะค่ะ บัดนี้ล้มบ่ลูก
เออ
เฮ็ดจั่งใดตอนจะล้ม
ไอ้มือกี้ปันปันปันแห้งๆบ่ะไอ้มือกับป้าหลานลมไอ้มือแห้งนั่งเย่แห้งอยู่วะชิ
แบบใดลูก
ไอ้มือปันแห้งปันแห้งไอ้มือกัดเดียวพอดีแล้วก็ลมเลย
เอาก็ขี่รถคนละคันอยู่คือสิลง
คือจั่งปั่นผู้ละคันอยู่
ไอ้มือมาเสียกอันนั้น
ลากกันน่ะ
ลากกันน่ะ
เออ
หัวหารจ้ะ
<laughs> หาหา
อยู่เป็นไหล
หาแนวเล่นแผลงๆหลายจั่งซั้นล่ะ
ย่าว่าอย่าไปอย่าไปกับบ่ฟังอย่าไปกับบ่ฟัง
เอามาล้าง เอามาล้างเร็วๆมาล้าง ล้างก่อน
ห้ามกับฟังในแม่ล่ะเนาะ
เอาคือผู้ร้ายแท้หน้าก็ดำดำซั้นล่ะ จักเป็นผู้สาวแบบใด ผู้ร้ายร้ายหน้าดำดำ
สาวหน้าดำ
อืม ผู้สาวหน้าดำ เบิ่งพี่น้อง
มักเลาะ
เทใส่ตั่วลูกเทใส่พู้นค่ะ
ตะเลาะกับเลาะ
เพิ่นพารถล้ม เข่าถลอกเนาะค่ะ เข่าถลอก มันก็เลินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีเลือดซึมเลือดแย้มนิดนึงเนาะค่ะ เอ๋ย คันรักษาแผลบ่ดีมันก็จะ
คนขี้ดื้อเอฟซี
มันก็จะอาจจะเปื่อยได้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยนี่มักจะเปื่อยไว
คนขี้ดื้อบอกบ่ไป ย่าบอกว่าบ่ให้ไปก็ไป
<laughs> จั่งแม่นเว้าเป็น
โทษเบิดซุคนนั่นล่ะชวนกันไปดี
จั่งแม่นเว้าเป็น พู้นค่ะ
อย่าเก็บเป็นซั่นล่ะ
คนเว้ายากเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแผลจั่งซี้ล่ะ คนเว้ายาก คันสิล้างให้ก็ล้างบ่ได้ คันจะเอาแอลกอฮอล์มาล้างให้ก็ล้างบ่ได้
โอ้โอ้
<laughs> เบิ่งสีหน้า มีสองแผลเนาะค่ะพี่น้อง พารถล้มค่ะ ถ้าเบิ่งเซา เซา เซา เซากี้สิเป็นเซาเปื่อยเด้อบัดนี้ <laughs> มื้อแม่เหย้าด่าคักคักบาด แม่เหย้าด่าคักคักบาด อีหนูก็เอาอันนั้นเทใส่ติล่ะลูก เทใส่ล้างก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาสิไปเอาไอ้ทิชชู่มาเช็ดให้ โอ้ย น่า น่าสงสารจังเลย <laughs> มาอาเฮ็ดให้มา
บ่บ่บ่
มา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 
บ่บ่บ่
มาอาเฮ็ดให้มันจั่งสะอาด โอ้ยบ่เฮ็ดแรงดอกอากะสิค่อย
บ่บ่
อาอากะสิค่อยจิ๊บจิ๊บจิ๊บออก
บ่ บ่เหยียด
เฮ็ดเอาเองน่ะมันสกปรก
อืม
โอ้
ปวดด้วยนี่
โอ้โอ้ย
<laughs> เบิ่งคนขี้ดื้อเด้อพี่น้องเบิ่งคนขี้ดื้อ <laughs> อย่าเบเด้ออย่าไห้เด้ออย่าไห้เด้อ คันขี้ดื้อน่ะอย่าไห้ <laughs> คันขี้ดื้อน่ะอย่าไห้เด้อ
บ่ให้ดอกบักกี้นะ
<laughs>
บักกี้มันบ่ให้ดอกบักกี้
จักสิลิโตนจักสิหัวขวัญเนาะพี่น้องเนาะคนขี้ดื้อๆเบิ่งแหน่ล่ะ บัดคันมีแผลนี่
เอ้ย
ห้ามไผบายเลยเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแผลอิหยังนิดๆหน่อยๆก็ช่างค่ะห้ามให้ไผบายสิบายเองเนาะค่ะพี่น้องย้านแต่เจ็บเพิ่นว่า
โอ้ โอ้
<laughs> เบิ่งคนขี้ดื้อโลดพี่น้อง <laughs> เอ้ย
ไง
มาอาล้างให้มา
ที่แม่นี่เด็ก
<laughs> ไอ้ไอ้เมอไอ้เมอมานี่ก็ได้ไอ้เมอเฮ็ดจั่งใดก็คือพาน้องรถพาน้องพาล้มนี่หึ
ลากรถกันจะบ่บักหำ
ว่าเฮ็ดจั่งใด
เรื่องลาลาลากมาแล้วเนี่ยมึงแล้วมันห่อนต่ำลาก็เลยปั่นเร็วๆไหวมันต่ำ
โอ้ โอ้ อันรถจักรยานจะตำก้นกัน อ้ายเลยฟ้าวปั่นหนี
มันเจียกมันขาด
โอ้ยเสียงมันขาด <laughs> พู้นค่ะเบิ่งรถซิ่งเพิ่นพู้น
เห็นป่ะเนี่ย
เป็นรถซิ่งเพิ่น นี่นี่รถซิ่งเพิ่น นี่พี่น้องสองคันนี้ล่ะค่ะนี่รถซิ่งนี่
นี่
สิงสนามบันหินเหล็กไฟเนาะค่ะ <laughs> สิงสนามบันหินเหล็กไฟ หูแพ้แพ้หูไอ้คนขี้ดื้อบ่บาดนี้
อุ้ยหมู
นี่ล่ะจั่งบ่ได้ปั่นอยู่หนทางบาด
หัวโปหมู
เออ นี่ล่ะจั่งบ่ได้ปั่นรถอยู่หนทางบาดนี้ ปั่นลิ้วลิ้วนำสายทาง เอาน้ำเกลือล้างมาลูกเอาน้ำเกลือล้างมาน้ำเกลือเทเทใส่นั่นนะ
อันนี้แกลำเกีย
หัวโปหมู
ละเอาเสร็จนะ
ก็หนูว่าหั้นหนูว่าหั้นน่ะเทล้างแหมลูก เอ้ย หนูบ่ทันเทล้างแหม เอาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องจั่งสิล้างได้
โอ้
มาอาล้างให้มา
บ้า
มาอาล้างให้จั่งสะอาด
โอ้
เอาเอาแบบเอาแบบลวดใส่เลยลูกลวดใส่เอาให้มันทั่วแหมให้มันทั่ว อีผู้หายข้างนอก บีบใส่ให้มันทั่วลูก
บักกี้เว้ย
<laughs> อันนี้ด้านแรกเด้อเนี่ยแม่ฮอดเรือนน่ะแม่ต้อมจัดการกี้แม่ต้อมจัดการเอาน้ำยาแอลกอฮอล์มาล้าง
มาว่าแล้ว
ตรวจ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 โลดบาด
อืม
<laughs> บัดหน้าบัดหน้าละใส่ส้งขายาวเด้อบาดได้ยินบ่อย่าใส่ขาสั้นเด้อบาดเด้อมาเล่นน่ะ
ได้แล้ว
มันจั่งบ่เก็บเด้อ อ้าว <laughs> เอ้ย มามาอาสิล้างให้
ว้า
เป็นหยังอาบ่เฮ็ดแรงดอกอาสิค่อยค่อยบาย
ว้า อย่ามาบอก
เอามันยังสิมาเว้าเนาะ ละอาเคยเฮ็ดแรงจักเทื่ออยู่บ่อาเคยล้างล้างแผลให้ตากิ๊กก็ได้เอ้า ฮะ <laughs> เอาล้างล้างให้มันสะอาด เอา พอแล้วบ่น่ะ
โอ้
เช็ดซะก่อนเช็ดรอบๆบาดอย่าให้มันเปียก
บ่เลี้ยว
บ่แม่นหมายอ่าหมายถึงว่าเช็ดอันน้ำมันออกนี่เช็ดเช็ดออกรอบๆให้มันแห้งแหม บัดหน้า บัดหน้าหนูต้องใส่ขายาวมาเด้อบาดอย่าใส่ขาสั้นมาแบบนี้เด้อ
คนขี้ดื้อมันก็เจออย่างนี้
อ้าวเช็ดให้สะอาดเรียบร้อย โอ้ย
บ้านยังมองไอ้หนู
สองหม้อง
อืม
บ่สามมอง
อืม เอออย่างนี้
กับอันนี้
นี่ตาแผล
อืม
ไหนขอโทษได้บ่าได้บ่า
<laughs> โอ้ย เอาเนาะนี่เนาะค่ะพี่น้องคนขี้ดื้อก็ต้องเจอแบบนี้แหละเนาะค่ะ ปั่นจักรยานพี่น้องปั่นจักรยานรอบบ้านเนาะค่ะ ทุกมื้อค่ะนี่นี่เบิ่งโลดพี่ ภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องวัยวัยที่กำลังซนเนาะค่ะวัยกำลังที่เว้ายากเนาะค่ะก็ปั่นจักรยานเล่นอยู่นำสายทาง กับอ้ายมือบอกก็บ่ฟัง
บอกก็บ่ฟัง
<laughs> เว้ายากบอกก็บ่ฟัง <laughs> นี่ล่ะค่ะ ผลของคนขี้ดื้อ
เอา ไม่
ผลของคนขี้ดื้อเนาะค่ะนี่ โอ้ตอนนี้ฝนก็ริน ฝนก็ตกอยู่ซุมื้อซุวันเนาะค่ะ บาได้แค่มื้อเดียวแค่มื้อวานเนาะค่ะมื้อวานฝนบ่ตกมื้อนี้รินมาอีกแล้วจ้ะพี่
มีเอาจะอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ตู้มาอีกแม่ เอาแนวติดบ่ลูกแนวติดเทปบ่
เออ บ่บ่เอา
โอ้ ย
อายุอายุ
อ้าว เอาเนาะค่ะ อันเดียวอิหล่าบ้านนาจะทำการไอ้ล้างแผลเนาะค่ะ คุ้มล้างแผลให้ได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการล้างแผลให้หลานให้แล้วเรียบร้อยปิดแผลให้เพิ่นเนาะค่ะ จ้า จั่งใดมื้อนี้อิหล่าบ้านนากับน้องมาร์กี้เนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ เอาความขี้ดื้อมาให้มาให้ เอฟ ซี เบิ่งดอกค่ะนี่
โอ้ยไม่ได้ดู
ความขี้ดื้อพู้น เอ้ย <laughs> ความผู้ร้าย ความขี้ดื้อเนาะ <laughs> บ่คือผู้หญิงจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ดู
<laughs> อ่า จั่งใดอิหล่าบ้านนาก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ